ตอนที่แบบเคาะประตูก่อนที่เอาแบบเคาะประตูก่อน
เคาะอะไรวะ
มันจะแข็งขึ้นคิดว่าตอนนั้น
เคาะอะไรวะ
เคาะแบบ ทำความรู้จักกันก่อนไง
อ๋อ อ๋อแล้วกูเข้าใจ
มันน่าซีดกันแล้วน่าซีดกันแล้วเราชนะแล้ว
ถ้าพี่วีตอบถูกเราสามคนเป็นผู้ชนะเลยร่วมกัน
ไอ้พวกด่าคำใบ้กูดู
ไป 1 2 3สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเรามากันเป็นคู่ด้วยนะครับผมนี่ฝั่งนี้นะจะเป็นด้านของ
คู่ผัวเมียใจร้าวครับ
นี่เป็นใจร้าวกับนิวนะครับทางฝั่งขวานะครับจะเป็น
chicken v แล้วก็ภรรยาครับผม
แล้วมึงมาทำไมอีกนั่นแหละ
เอาไอ้เหี้ยก็กูไม่มาแล้วมึงจะมีคู่เหรอ
อ๋อ
กูมาคู่มึงไงโอเค
มาเป็นคู่ให้เคเค
เป็นคู่เกย์เป็นคู่เกย์เคครับเติมเกย์เติมเกย์
อ๋อใช่ใช่ มากันเป็นคู่นะครับวันนี้นะครับเกมที่เราจะเล่นเกมนี้เนี่ยพี่วีน่าจะชอบ
เออ
ครับ
เพราะเกมนี้มีชื่อว่า WAVELENGTH
โอ้ย
เฮ้ย WAVELENGTH
ไอ้เหี้ยเหมือนต้มเล้งเหมือนต้มเล้งว่ะ
ใช่ชอบปะ
ชอบเล้งมากเลยอร่อยมากเลยกระดูก
เกมนี้มีชื่อว่า WAVELENGTH นะครับจะต้องเล่นกันเป็นทีมนะฮะส่วนกติกาก็คือ
ขอยกมือค่ะ
ผมมีคำถามครับ
อะไรครับ
เกมนี้เป็นคนจีนหรือเปล่า เวกเล้งเวกเล้ง
อ๋อ WAVELENGTH
มันจะเวกเล้ง
อย่างนี้คนอีสานเล่นได้ปะ
เล่นบ่ได้มันไม่ใช่แบบเฮ็ดเล้ง
อ๋อเห็นเลข
อ๋อ
สำหรับกติกาของเกมนี้ก็คือ
ในแต่ละรอบจะมีผู้เล่นหนึ่งคนที่ได้เห็นตารางคะแนนรวมถึงโจทย์เพื่อเลือกคำใบ้หนึ่งคำไปให้เพื่อนร่วมทีม ส่วนคนอื่นที่เหลือภายในทีมจะต้องช่วยกันหมุนเข็มให้อยู่ในตารางคะแนนบนวงล้อ ถ้าเข้าใจกติกากันแล้วไปเดาใจเพื่อนๆกันเลยดีกว่าครับ
สำหรับเกมนี้นะครับเราจะเล่นกันเป็นทีมนะฮะซึ่งฝั่งซ้ายนะครับคู่รักของใจร้าวเดี๋ยวผมจะเข้าไปเป็นกขคส่วนฝั่งขวานะครับคู่ของพี่วีเนี่ยจะส่งปวเข้าไปแทรกซึมนะครับเราจะแบ่งกันเป็น
อืม
ก็เลย 3-3เนี่ย
3-3อย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทีม A กับทีม B เราชื่อทีมอะไรดี ทีม A ทีม B มันดูเสี่ยว
ทีมเล้งกับทีมลาบอ่ะ
ทีมเล้งทีมเล้ง
เออเล้งกันลาบ
เล้งกับลาบอ่ะ
ทีมฝั่งซ้ายจะเป็นทีมเล้งนะครับส่วนทีมขวาจะเป็นทีมลาบ อย่าชื่อทีมโอเคนะครับสำหรับรอบแรกนี้นะฮะจะเป็นทีมเล้งเล่นก่อนทีมเราส่งใครเป็นตัวแทนดี
กูเอง
ไม้ไปก่อนเลย
อัจฉริยะที่สามารถชนะเคเคล่างมองกันได้ เอาละครับผมมาฝั่งด้านขวาจะเป็นโง่เง่าและฝั่งด้านซ้ายเป็นฉลาด ปราดเปรื่องก็คือฉลาดนั่นแหละโง่เง่ากับปราดเปรื่อง
แล้วคำใบ้คือ
คำใบ้คือ
ถ้ามึงบอกเคเคนะ
ใช่ครับกูเลยพูดเลยเคเคครับ
เอาดีๆเอาดีๆ
เคเค
เอาคำนี้จริงเหรอ
จริง
ถึงกูจะได้แต้มแต่กูเสียใจนะ
มึงคิดดีๆวะมึงคิดดีๆว่ากูมองมึงเป็นคนยัง
มึงเลือกเองก็
เอางี้ดีกว่างั้นข้อนี้เนี่ยผมให้นิวเป็นคนไปเลื่อนเข็มเลยแต่นิวก็
ไง
นิวรู้นิวรู้ นิวรู้
เอาเป็นว่า
มึงอะลองขายตัวเองซิว่ามึงฉลาดยังไง
กูเล่นอมองอัด กูไม่ได้สองจอด้วยตอนกูเล่นอ่ะส่งนิวไปดีกว่าผมว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าให้ผมเป็นคนตอบเองอ่ะมันจะดูไม่ make sense เพราะว่าตัวเองก็อาจจะเอาตัวเองอยู่ในเกณฑ์ดีให้คนอื่นเป็นคนตอบดีกว่า ส่งนิวไปเลื่อน
เข็มแดงนะแต่เข็มแดงนะ
เข็มแดงนะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ แม่งสุดเลยเหี้ยสุดเข็มเลย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดคะแนนดูกันว่าเป็นยังไงคะแนนคือ ปึ๊บ
โอ้โห
ไอ้ กูมองว่ามึงไม่ได้โง่ขนาดนั้นเลย
โอ้โห เดี๋ยวกูยังอยู่ในฝั่งโง่เนี่ย
ยังกลางๆเลยกลางๆเลย
แล้วลูดเกือบสุดอะไอ้เหี้ยลูดเกือบสุดอะ
ไม่แล้วประเด็นอ่ะนิวเลือกให้กูแบบ เกือบจะจุดต่ำสุด
ไม่เพราะว่าหลังไมค์อะเวลาไมค์คุยกับนิวมันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ใช่แบบที่ไมค์บอกเค
ไม่จริง
ตกลงไม่แต่มันก็ยังอยู่ฝั่งโง่อยู่ดิ
ไม่ คือคำให้ทายมันเขียนว่าโง่เง่า
ไม่
มันไม่ใช่โง่อย่างเดียวไง
กูว่าทีมเล้งไม่น่ารอดแล้ว
ไม่ใช่ปาปูโง่โง่เง่ามันไม่ใช่โง่อย่างเดียวมันอาจจะมีความเง่าด้วย ซึ่งความเง่ามันอาจจะไม่รวมถึงสมอง
กูไม่ได้รู้สึกดีขึ้นอ่ะ
มันหลายอย่างไงแก
เอาเป็นว่ารอบแรกนะครับทีมเล้งได้0แต้มนะฮะเดี๋ยวเราไปดูทีมลาบกันดีกว่าว่าจะมีแต้มหรือเปล่าและรอบนี้นะจะเป็นรอบของทีมเล้งนะครับ
ครับ ลาบ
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 ไอ้เหี้ย
เนี่ยกูบอกแล้วมึงโง่เง่า
ไอ้พวกไอ้เหี้ยเล้งไอ้สัตว์อย่ามาปนกับลาบกับพวกกู
รอบนี้นะครับจะเป็นรอบของทีมลาบนะครับอ่ะทีมลาบจะส่งใครที่ฉลาดที่สุดมา
ครับ
ไม่ผมไปก่อน
เออให้ปวไปใบ้ให้ป
ให้ปวไปก่อน
ผมไปก่อน
วเป็นคนใบ้
อ่ะปวมา
ใช่ไหนวะ
กูดูได้เลยเหรอ
พร้อมว่า
ดูคำว่าเลย
ห้า
เค
ไม่ใช่
นิวนิว
นิว
นิว
นิวเหรอ
นิว
นิวไหน
นิวนิวไหนเหรอ
นิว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 ไม้เนี่ย
นิวแฟนใจร้าวใช่ไหม
นิวเราเนี่ยนิวเราเนี่ย
กลางกลาง
นิวแฟนใจร้าว
ตรงกลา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 ง
ไม่ให้ดูไม่ให้ดู
นิวแฟนใจร้าว
ไม่ให้ดู
กูว่ากลางกลางปกติด้านนี้แปลกด้านนี้กูว่าประมาณตรงนี้
ไม่กูว่าเบ้ซ้าย
ปกติ ประมาณเท่านี้ประมาณเท่านี้
ไม่ผมว่าประมาณนี้
ขอยิงจบกูว่าประมาณนี้
อ่ะมาเลยดูครับ
ชุบชุบชูอะไรอะ
ชุบ
ตัวทีมนี้ไม่รอดแล้ว
ชุบชุบชุบ
เฮ้ยมึงเชื่อกู
ปกติอะแปลกแต่ว่าป
เออ
ปกติ
วจะ
ถ้า
แปลก
เป็นคนให้เกียรติคนอื่น
ตอนเนี้ย เนี่ยกูว่าทีนี้
ฝั่งนี้คือ ฝั่งนี้คือแปลกฝั่งนี้คือปกตินะ
เออก็ทางนี้ไงปกติอยู่ค่อนข้างปกติ อันนี้แถวๆนี้
ไป
อันนี้นะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรวะหมุนไปตรง
confirm ป่ะ
มันอะไรอ่ะ
ไหนวะ
confirm
มันไม่ตรงไหนอ่ะ
หมุนไปตรงไหนวะ
confirm นะครับ
confirm
confirm แล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่
เรามาดู
ใช่เหรอ
1 2
ทีมลาบกูไว้ใจได้ไหมเนี่ย
3
เฮ้ย
บอกว่าตรงนั้นไงเห็นไหมเนี่ยมัน
นิดเดียว
เฮ้ย
โอ้
นิดเดียว
เมื่อกี้ถ้าเชื่อพี่หมายนะได้
เนี่ยก็บอก
โถ่เว้ย
เลยเมื่อกี้
เฮ้ย
ทีมลาบนะครับ ทีมลาบได้0 แต้ม
กูบอก
นี่จะเป็นรอบที่2ของทีมเล้งนะครับอ่ะรอบนี้คนที่ฉลาดที่สุดคงต้องเป็นกูแล้วแหละเพราะว่าคู่นี้ไม่ได้เรื่องเลย
จะรอดูกัน
กูว่าอันนี้เหมาะกว่าจะได้ไม่ต้องลำเอียงใครยูทูบเบอร์ช่อง chicken V
มึงยังถามอีกเหรอช่วยอยู่ไหนนะ
ช่วยฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ฝั่งดี ยูทูบเบอร์ชื่อ chicken V ไป
สุดเลยเหรอ
กูจิ้มสุด
นิวว่าขึ้นมานิดนึงตรงนี้
อุ้ย มันแบบคือถ้าเปรียบเทียบกับผ้าดำผ้าขาวคนนี้ดำหมดเลยจุดขาวไม่มีกูอันนี้เลยชั่วสุดแต่จริงมัน
นิวว่าตรงนี้
ประมาณนิ้วแล้วที่ดูจิ้มไปไหน
ตรงนี้เหรอนี่ช่วยกันได้ใช่ปะ
อันนี้สูงเกินไปไม่ได้
นี่ว่าประมาณตรงนี้
อันนี้ตรงนี้
อันนี้คือชั่วมากอันนี้คือดีมาก
ไม่อันนี้คือชั่วมากแต่ก็ดีนะ
แล้วแต่
ประมาณนี้
แล้วแต่
นี่
เฮ้ยเอาขึ้นมาหน่อยไหม
ประมาณนี้คือถ้าตาม step คนทั่วไปจะชอบคิดว่าประมาณนี้เว้ยเพราะมันเป็นการแข่งกักเกินไปแต่ ผมรู้จักเขามานานแล้วรู้แค่นี้
เมื่อกี้เคจะใบ้ว่าใจร้าวด้วย แสดงว่ามันอาจจะต้องอยู่ต่ำถูกป่ะ
เกมนี้จริงๆแล้วอาจจะเป็นเกมหลอกด่ากันเองครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้แน่นอน 100% 3 2 1 เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเกือบ
แม่งไอ้เลวนี่เป็นคนดีเหรอวะ
ก็ยัง0 คะแนนอยู่นะครับ
ไอ้เชี่ย
มึงคิดว่าพี่วีเชี่ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คิดได้ไงวะ
ไม่เป็นไง
เอาก็เคย stream ด่าแต่กูเล่นด้วยกันก็ด่าแต่กูไอ้เหี้ยกูคงมองเป็นคนดีมั้ง
อันนั้นเป็นส่วนตัวของมึงเอง
แม่งจะเกย์กูด้วยประเด็นอะ
สำหรับรอบนี้นะจะเป็นรอบที่2ของทีมลาบนะครับ
ครับ
ใครฉลาดสุดออกมา
ไป
เอาคนโง่ไปดีกว่า
ครับ ไม่มีขน
ขนตก
ขนดก
แม่งชี้เมียเลยโคตรเหี้ย
พี่ชี้
พาเหี้ยจริง
เป็นคนลากวะ
ลุงเอ
ลุงเอ
ลุงเออะไรวะ
ลุงเอ
อะไรขนดกไม่มีขน
ลุงเอก็น่าเฮ้ยแต่ลุงเอไม่
อันนี้ไม่มีขนนะ
อ๋อ
ลุงเอไม่มีผมนะภาพลักษณ์ของลุงเอเป็นคนมีขนเยอะไหม
ไม่เคยเห็น
ว่าไงแต่ก็ไม่เคยเห็นลุงเอถอดเสื้อนะ
เคยเห็นแต่แบบเขาใส่หัวล้านหัวออกแนวแบบเนี้ย
ส่วน
คิดว่า
ไม่ถึงกับล้านนี่เขาเรียกว่าอะไรผมกินเกรียนอ่ะ
ถ้าแบบตามหลักแบบเวลาแชทรันอ่ะแชทก็ชอบแบบแซวเรื่องหัวล้าน หัวล้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างไปทางร้าน
เอาค่อนข้างไปทางร้านงั้น
ก็ต้องประมาณเท่านี้ปะเท่านี้แหละ
อันนี้คือไม่มีขนเลยนะอันนี้ไม่มีขนอันนี้คือมีขน
อันนี้ต่ำสุดอะตรงนี้ต่ำสุดอะ
ตรงนี้ต่ำสุดผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้เพราะแกแบบตัด skinhead น่าจะประมาณนี้ ประมาณไหมประมาณนี้ไหม
อันนี้เหรอเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะเท่านี้ใช่ไหมเท่านี้นะ
คิดว่าแบบกลางๆมีขนบ้างไม่มีขนบ้างลุงเออะ
แล้วก็กลางๆมันอาจจะได้คะแนนมากกว่า
เปิดดูนะครับสำหรับทีมลาบนะจะได้แต้มไหม1 2 3
เฮ้ยลุงเลย
ทีมลาบได้3แต้มนะครับผม
โอ้ยถ้าตาแม่กูเชื่อกูนะมันเจ็บแต้ม
เดี๋ยวมันขาดไงเรารู้ว่าฝั่งนั้นมีเคเราเลยไม่อยากทำเยอะ
ไม่เกี่ยวเลยพวกแม่
ไอ้พวกเล็ก
และนี่จะเป็นรอบสุดท้ายของทีมเล้ง
หายหรอ ก็แพ้เลย
เหี้ย
สมมติว่าถ้ารอบนี้ผมได้4แล้วรอบหน้าพี่ได้0พี่ก็แพ้นะรอบนี้เราจะส่งคนที่ฉลาดที่สุดจริงๆไปแล้ว
อย่ามาพูดกดดัน
ก่อนหน้านี้แม่งโจ๊กตัวโง่รอบนี้ผมส่งคนฉลาดสุดไปเนวไปจากการ
ไป
ถึงเวลาแล้ว
ใช่ไหม
ฆ่ามัน
มือปืน
เปียกกับแห้ง
เปียกกับแห้ง
ห้องน้ำ
เปียก
เฮ้ยใครตดอ่ะไอ้เหี้ยอันนี้เปียกนะเปียกเลยอันนี้เสียงเปียก
อันนั้นมีน้ำด้วย
เปียกเลยเปียกเลยนะ
ดูตรงมีน้ำ
อันนี้คือเปียกสุด
กูใบช่วยใบ
เปียกเปียกฝั่งนี้ใช่ไหม
เปียกนี้
เปียกกับแห้งห้องน้ำ
ไม่ประเด็นคือ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จหรือเปล่า
แล้วไอการที่มีน้ำอยู่ในส้วมมันเรียกเปียกไหม
โอ้ย
ผมอยากจะด่าคุณว่าไอ้เหี้ย แต่ผมเกรงใจเหลือเกิน
ถ้าเดี๋ยวหัวอีกูรู้ละกูตอบเลย
ไปให้คนโง่สุดท้ายมันก็ อันนี้แค่ไหนมันก็แบบมันก็ไม่ได้คะแนน
กูว่าอันนี้อันกลางเลย
ใช่เหรอ
จริง
พูดนะพูด
กูว่าอันกลางเลยเชื่อใจกูดิ
คือกูไม่ได้ผัวนิวมึงต้องรู้ดีที่สุด
นี่แหละ absolute cinema
ถ้ามึงตอบแล้วผิดเนี่ยนะ
100%
มึงละทิ้งความเป็นผัวเลย
มันเปียกกับแห้งใช่ไหมเขาไม่ได้บอกห้องน้ำใครเพราะฉะนั้นห้องน้ำมันจะมีความเปียกๆ
ห้องน้ำบ้านมึงเปียกปะ
แบบชีๆเล่นๆถ้านิวบอกห้องน้ำอาจจะเป็นห้องน้ำกูหรือเปล่าแต่มันเล่นหมดไง
เวลาอาบน้ำ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นกูว่ามันอยู่
อันนี้มึงเลือกไหน
กูว่าอยู่ประมาณนี้ใน range นี้
อันนี้คือเปียกใช่ไหม
อันนี้เปียกนี่แห้ง
กูว่าถ้าห้องน้ำเนี่ยในความคิดกูอยู่ประมาณตรงนี้
ห้องน้ำอะไรอ่ะคนใบ้
มึงเข้าใจ
ห่วยอ่ะ
มึงเข้าใจเขาผู้หญิงเป็นคนใบ้แล้วผู้หญิงอาบน้ำนะอาบน้ำนานอาบน้ำเปียก
เขาไม่ได้บอกห้องน้ำอะไร
ห้องน้ำมันก็ต้องอาบน้ำไอ้ที่ห้องน้ำมึงไปทำอะไร
ห้องน้ำก่อนใช้น้ำมันก็ได้อย่างนั้นถ้าจะเข้าใจถูกป่ะ
ปล่อยฉุก
สองเป้าชุบจูชุบ
สองเป้าแล้วถ้ามันเสมอไอ้เหี้ย
ก็สามไงงั้นสามเป้าไป
มา
ชุบจูชุบชุบจูชุบ
ตากูหนึ่งแล้ว
กูไม่ยอมชุบจูชุบไอ้สัตว์ชุบจูชุบ
เย้
สามนี่
ก็สามแล้วไง
สามคือต้องใช้สามได้กว่าชนะ
เกม
ชุบจูชุบชุบจูชุบชุบจูชุบไอ้ควาย
มา
ชุบจูชุบ กูขอเดิมพันด้วยการเป็นแฟนอันกลางครับ
เอามึงไปเล่นเข็มไอ้สัตว์เร็วๆนี่พี่มีตดใหญ่แล้วไอ้
เลื่อนทำเหี้ยอะไรมันเลื่อนอยู่แล้วมาเปิดพร้อมกัน
อันนี้ตรงนี้เลยเหรอ
เออดีเลย
โอ๊ย
มึงมีโอยมาแล้วไอ้สัตว์
กูไม่เปิด เปลี่ยนได้ปะ
มันโอยมาแล้ว
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ย แล้วไอ้บ้าไอ้เหี้ย โคตรโง่เลยไอ้เหี้ยทีมกู
มึงเชื่อป่ะไอ้เหี้ยมึงสองคนอ่ะไม่มีใครใบ้ถูกทั้งคน
ทีมกูแพ้
เมื่อกี้มึงจิ้มไหน
กูยังมีความใกล้
เคใกล้อ่ะ
เออไม่รู้ว่าได้แต้มหรอ
ก็ห้องน้ำก่อนใช้มันเปียกที่ไหนอะ
ใครจะไปใครห้องน้ำก่อน
เออมันควายหรือเปล่า
คือห้องน้ำมันมีคำว่าเปียกกับแห้งอ่ะห้องน้ำก็คือต้องเปียก
กูอยาก
ทำไมไม่บอกสระว่ายน้ำทำไมไม่บอกสระว่ายน้
บอกห้องนอน
กูอยากย้อนกลับไปข้อแรกมากเลยตรงโง่กับฉลาดเนี่ยแล้วนิวเอาใจเราขึ้นมาเนี่ยกูบอกเลยกูใส่เข็มไม้สุด
มึงก็ไม่ได้แต้มนะ
สำหรับรอบนี้นะครับทีมเล้งก็ยังคง0 แต้มโคตรโง่เลย
อยู่แล้วพี่ต้องเล่นแล้วดิ
เฮ้ยมาไอ้ทีมโง่
นี่
รอบนี้
รอบเนี้ยเดี๋ยวพี่เล่นชนะเดี๋ยวแม่งก็ special อีก
รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของทีมลาบนะครับ
ครับ
เหลือใครที่ยังไม่ออกมา คนที่ฉลาดที่สุด
แย่ดีแย่ดีแย่ดี
แย่ดีโอเค
ชีสเค้ก
ชีสเค้กก็แสดงว่าอาจจะไม่ได้ดีมากป่ะอาจจะไม่ได้ดีมาก
ผมว่า ดีชีสเค้กคือดีมาก
หรอแต่ว่าเป็นของชอบเขา
ๆไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เลยเหรอพูดไม่ได้ใครพูดไม่ได้อยู่เฉย
แต่ถ้าเราเอา safe อ่ะเราไม่ควรจะไปสุด
อ่ะกลางๆอย่างน้อยเรา
จะติดดิ
อย่างน้อยอย่างน้อยเรากินเป็น
ติด
กะโหลก
หรือเราเอาสุดเลยป่ะโชว์ยังไงเราชนะอยู่แล้วมันศูนย์แต้ม
ไม่เดี๋ยวมันจะเหมือนโยนเกม
อ๋อ
เราจะเอาให้ขาดเดี๋ยวคุณผู้ชมว่าเราไม่เต็มที่ผมว่าถ้าชีสเค้กอ่ะจะไม่กลางๆนี่ยังไม่มีออกเลยใช่ไหม
ร้านไหนร้าน
มีโอกาสมีโอกาส
ร้านไหน
มีโอกาส
ถ้ากลางๆมันอาจจะเป็นส้มตำที่ไม่อร่อยก็ได้อาจจะเป็น
ส้มตำ
ลาบดิบจิ้งจกอะไรเงี้ย
เอางี้ผมว่าข้าว safe safe อยู่แค่นี้ถ้ามันอร่อยก็ไม่อร่อยนะ
ชีสเค้กผมให้เอียงลงไปอีกเอาชนะเลยรอบนี้ติดม่วงเลยติดคลิ
เอาเลย
ขอหมุนเองขอหมุนเองอ่ะ
ติด
ติดคีแน่นอน
ติดแบบ4 แต้มสูงสุดเลยมั้ย
ลงให้อีกอ่ะ
เฮ้ยเฮีย
เอาเลยมา
อันนี้คือจะเป็น
ขาดมาป้องผมรู้ใจเมียผมเฮ้ยอะไรมันเองใจร้าวไม่รักเมียตัวเอง
ไอ้เหี้ยติดคลิปอีกอ่ะ
แต้มตอนนี้แฮชแท็กแอดวีคนรักเมีย
ใช่ใจร้าวไม่ตัวปลอมใจร้าวมันเป็นเกย์ครับ
ชีสเค้กกับมันจะชอบกิน
พิมพ์เลยแฮชแท็กใจร้าวเป็นเกย์
รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายรอบ special นะครับใครตอบได้คะแนนเยอะสุดชนะไปเลยก่อนหน้านี้ไม่นับ
ดีใครก็ได้เอาใจร้าวไปทีค่ะ
เราสนใจอยากจะแบบเอาน้อยออกแบ่งทีมกันไหมรอบสุดท้ายแล้วเอาป่ะ
ทีมเดิมกู
ทีมมึง
มั่นใจในลาบ
มึงไม่ได้ลาบมึงโชว์แล้วออกตอนนี้ไม่มีใครเอากูละเอากูละ
เออน้อยออก
เอาน้อยออกดีกว่าวะ
เอานะเอาได้มา
รอบสุดท้ายรอบ special เอาน้อยออกกันแบ่งทีมน้อยออก
ก็ทีมเดิม
เดี๋ยวเจอ
ไอ้ออกอี
เฮ้ย
อยากจะได้ไปอยู่กัน
อยากชนะมาอยู่กับผม
ใครออกไปอยู่วะ
เอา
ใครออกไปอยู่มันใครออกไปอยู่มัน
แล้วถ้านิวมาเนี่ย จบเลยนะ ถ้านิวมาเนี่ยแม่งเหมือนเดิมเป๊ะ
ไม่มีใครออกนะ
เหนียว
ไอ้เหี้ยกูอายว่ะเนี่ย เราเล่นสองคนไหมไอ้แม่งอยู่สี่คน
อ่ะ
และตอนนี้ชิคโก้ดีอยู่กับผมครับ
และตอนนี้เราได้3คนที่ดีที่สุดมาอยู่ในทีมแล้วสำหรับรอบ special นี้นะครับก็ ทีมแรกใครจะเป็นคนออกมาใบ้
ไปนิวใบ้เลย เชื่อใจนิวเอาผมใบ้เอาใบ้เอาผู้หญิงน่าจะไอ้นี่กว่า ใจร้าวแอบเข้าห้องน้ำผู้หญิง
ก็ทำไมได้ใจร้าว
อะไรวะเหี้ย
ได้หมดได้หมด
ได้หมด
ได้หมดดูไม่ได้ดูไม่ได้
อันนี้ให้อภัยไม่ได้อันนี้ให้อภัยได้
ว่าตอนนี้คลิปเนี่ยอยากจะให้กูทะเลาะกับเมียมาก
ใจร้าวแอบเข้าห้องน้ำผู้หญิง
แล้วทำไมกูต้องเข้าห้องน้ำผู้หญิงวะ
หรือว่า แอบเข้าไปหานิวหรือนิวอันตรายเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
นิวว่านะ น่าจะอยู่ประมาณนี้
น่าจะต้องมีความจำเป็นในการเข้าปะ
เฮ้ย
ไม่งั้นจะแอบ
อันนี้มองกูดีดูดี
ไม่น่าใช่นะ
แล้ว
หมายถึงว่าปวไม่น่าจะแบบ
ทีมเขายังมายุ่งอยู่
พี่ไม้
ไม่มันมีคดีที่ต้องร้ายแรงกว่านั้นปวยังไม่พูดออกมาเลย
มันแค่แอบเข้า
แอบเล่าเรื่องแฟนเก่า
อันนั้นสุดอย่างนี้เลย
กูแบบว่าละ กูไปแล้วไอ้เหี้ย
แอบเข้าห้องน้ำผู้หญิงน่าจะต้องมีเหตุผล
ใช่หรอ
พี่คิดว่าน่าจะมีเหตุผลในการแอบเข้าไป
อ่ะพี่ไม้ว่าประมาณไหนใช่ไหม
ก็อาจจะประมาณเท่านี้ เพราะว่าอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าแบบ
พี่ว่าน่าจะเนี่ยน่าจะอยู่ตรงประมาณนี้
อะไรไม่ได้โอ้ติดขนาดเลย
เนี่ยประมาณนี้
รอบนี้เป็นยังไงครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา มา
นี่คนดีใช่ไหม
แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยการที่ใจร้าวเข้าห้องน้ำผู้หญิงอ่ะผู้หญิงแต่เข้าผิดไงแต่ว่า แบบว่าแอบคำว่าแอบเข้ามันเลยบอกว่า ตอนแรกคุณคิดว่าจะพูดว่าใจร้าวเข้าห้องน้ำผู้หญิงแบบเข้าผิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดันพูดว่าแอบเข้าแล้ว
เข้าใจผิด
กรรมการไปแล้วกรรมการเป่าไปแล้ว
อันนี้คือคนดีนะแต่เนี่ยไอ้เหี้ยอยากให้กูทะเลาะไอ้เหี้ยเลย
เฮ้ยมีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คืออะไรวะ คือตอนที่เราสองคนแพ้อะเรามีนิว แล้วพอนิวไปฝั่งนู้นแพ้หมายความว่าไงวะ
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวผมแบกทีมนี้เองครับได้ข่าวว่าโง่สองคน
ตอนนี้กลายเป็นโง่สาม
โง่เง่า โง่เง่า
เมื่อกี้ทีมเมื่อกี้ชนะได้เพราะใครลองคิดดีๆ
ก็
คิดดูดี
กูโดนแบบทีมแล้ว
มา
อ่ะรอบนี้เรา
ๆใครบ้างก็ได้เดี๋ยวผมคิดกูไทย
ต่อยิงฉุบใครแพ้ออกไปทาย ไอ้คนชนะออกไปทายเลย
เอาแล้วคนแตกต่างออกไปทาย
โอเค
ออก
ไอ้สัตว์กูอยากออกไปไม่ได้ออก
มึงออกไปมึงออกเลย
แล้วโอน้อยออกทำคุย
แล้วมึงอยากออกไม่พูดตั้งแต่แรกวะ
อันนี้คืออ่อนและนี่คือแข็งคำใบ้คือปิกาจู
ไอเควิเคราะห์
คนอย่างมันเนี่ยนะต้องแข็ง มันไม่น่าจะเอาปิกาจูมาอ่อนนะพี่คือแบบถ้าพูดถึงปิกาจูอ่ะมันต้องแข็งมันต้องปล่อยสายฟ้าได้ถูกป่ะ
ร่างกายต้องแข็งแรงเพื่อสร้างสายฟ้าได้
ปิกาจู
ถ้าอย่างผมเล็งอยู่เมื่อกี้วิธีการหมุน
เจ็ดแค่
วิธีการหมุนอะอยู่ซ้ายแน่นอน
ตารางลมเหรอ
ตารางลมอยู่ทางซ้าย
กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้กูลืมไปแล้ว
อยู่ตรงนี้เลย
ตอนเนี้ยประเด็นมันคือแข็งมากหรือแข็งน้อย จังหวะตอนนี้เห็นแบบว่า เบอร์ตองพี่แข็งแบบไหน
ทำไมไม่เห็นโปเกมอนตัวอื่นวะเราพูดปิกาจู
ตอนที่แบบเคาะประตูก่อนที่เอาแบบเคาะประตูก่อน
เคาะอะไรวะ
มันจะแข็งขึ้นคิดว่าตอนนั้น
เคาะอะไรวะ
เคาะแบบ ทำความรู้จักกันก่อนไง
อ๋อแล้วกูเข้าใจ
เคาะประตูก่อนที่จะโยนโปเกบอล
มันแข็งระดับไหน
ก็ตอนนั้นก็ต้องเอาเรื่องแล้วนะ
อะไรก็คือสุดแล้ว
ใช่
อย่างนี้ต้องไปแบบ max เลยนะ
ไป max ในโยนเกมแล้ว
มันไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
แต่อันนี้กูไม่ได้บอกว่าของใครนะ
ถ้าเป็นของใจร้าวเองมันก็อาจจะอยู่ตรงนี้เลยนะ
ไอ้เฮียกูหดเป็นตูดเลยนะ
ตรงนี้ ชัวร์
ปิกาจู
เชื่อใจป่ะเมื่อกี้กูแบก
อ่ะผมเชื่อพี่วีอ่ะพี่หมดเลย
ด้วยหลักเหตุผลอะไรพี่
ด้วยหลักเหตุผลเคาะประตูก่อนเสมอ
เคาะประตูเคาะยังไงพี่เคาะยังไง อันนี้อ่ะผมเชื่อพี่วีถ้าพี่วีตอบถูกแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยทีมนู้นชนะเพราะพี่วีจริง พอทีมนู้นไม่มีพี่วีปุ๊บแพ้เลย
มันน่าซิดกันแล้วน่าซิดกันแล้วเราชนะแล้ว
ตอบถูกเราสามคนเป็นผู้ชนะเลยร่วมกัน
ไอ้พวกด่าไม่กูดู
1 2 3เอาไอ้เหี้ย
ควาย
เอ้า เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวนะมึงรู้ป่ะเมื่อกี้กูดูแล้วถ่ายถูกแล้วกูดูว่ากูวางไว้ตรงนี้จริง จำไม่ได้
โอ้ยควายแล้วใครมาโชว์อ่อนวะ
แล้วเราส่งคนที่โง่ที่สุดไป
ไม่ไอคนใบ้อะใบ้ควายอะไร
ไม่คุณลองคิดภาพปิกาจูใครปกติมันจะแข็งตลอดเวลา
มันโอ้โห
พี่อะไปคิดว่าปิกาจูตอนเคาะประตูผมหมายถึงว่าตอนที่ยืนเฉยๆตอนที่เราเป็นซาโตชิแล้วเรียกปิกาจูมา
พูดตรงๆกันนะมึงดูผิดใช่ไหม
ไม่ดูผิดแต่ปิกาจูคนปกติมันเป็นกัน
เอาแม่งไปกระตือดีกว่าได้อยู่ดีแม่งก็แพ้ เมื่อกี้เขาก็ศูนย์แล้ว
ศูนย์เหมือนกัน
เราขออีกรอบพี่มีถ่ายเอาใหม่อีกรอบนึงข้อพิเศษ
ไอ้สัส
special
special special อีกเหรอ
เอาหน้าด้านเอาเลยเอาเลย
special
พี่มีถ่ายหรือให้ผมจะแก้มือได้ไหมหรือ
special
รอบนี้นะครับเป็นรอบ special แก้มือของเรา
โคตรง่าย
อันนี้อะไรนะพี่ขออีกรอบ
อันนี้นิยม
นิยมไม่นิยมกิจกรรม
นิยมไม่นิยมโอเค
นี่ดูกิจกรรม
กูว่าแล้วแม่งวนอยู่แค่นี้เยอะ
มึงตอบไม่ถูกไปตายซะ
กิจกรรมนี้
เราต้องมีแบบ
นิยมกับไม่นิยม
แล้ว
เขาพูดตบแปะชาร์จหรือเปล่า ตบแปะชาร์จตบแปะบู
งั้นก็ต้องไม่นิยมแล้วแหละ
ไม่ประเด็นคือถ้าเป็นกิจกรรมต้องทำท่านี้อย่างนี้แปะคือชนช้าง
คนไม่ทำกันอย่างนี้คนจะต้องทำอย่างนี้
กูว่าไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นแต่ว่าคนเรื่องใช่ไหม
พูดไม่ได้
มันล็อกผมได้เลย
หรือตบมือหรือเปล่า
พี่ลีบอกถ้าไม่อยู่ในกล้องกูซัดหน้ากูเลย
ตบมือหรือเปล่าสายสุดไปเลย
ไม่นิยมกับนิยม
เฮ้ยแต่อาจจะกลางหรือเปล่าเพราะประเทศไทยมี64 ล้านคน
ต้องถามว่านิยมในหมู่อะไร
จริงป่ะ
ถ้าอยู่แบบบอกไม่ได้
กูว่าอาจจะกลางไว้
นิยมในหมู่มึง
ถ้าหมู่กูซ้ายสุด
แบบสุดโคนทุกวันต้องกลับไป
ตบเข้าไปตบแปะชาร์จเลย
สุดเลยเหรอ
กูว่าสุดเชื่อกูดิแม่งโชว์มาขนาดนี้เฮียไม่
เราโชว์4เลยปะ4แต้ม
กูว่ามีอย่างต่ำ 3.5
นี่เลยปะแบบทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น
ไม่งั้นไม่กล้าพูดคำนี้เขามั่นใจแน่นอนเพราะเขาลูกสี่
อ่ะ
ใช่
กูมั่นใจในลูกสี่ในฐานะที่พี่วีลูกสี่สุดโคน
สุดโคน
นี่อย่างเงี้ยเลยแม็กเลย
ใช่ไหม
ไปชัวร์
ได้
ไป1 2 3
เฮ้ยบอกแล้วตบแปะชาร์จตบแปะบู
อะไรของมึง60 ล้านคนคืออะไร
ก็หมายถึงบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้
ถ้ามึงไปนับเด็กทารกอ่ะมึงไม่พูดไปเลยเด็กทารกเด็กอนุบาล
ในหมู่คนแก่บางคนก็ยัง
ก็ยังเข่งไงกูพูดเหี้ยหรอผมแค่อยาก
สรุปแล้วเราเป็นฝ่ายชนะครับผมในวันนี้
ก็แข่ง
ออ special แล้ววันนี้ก็ยังไงครับ
และในที่สุดนะครับพวกเรา3คนก็ชนะแล้วครับ
เย้
แล้วชนะของกูด้วย
ใช่ครับถ้าเพื่อนทางบ้านนะครับชอบพวกเราเน่งท่องหม่ำ
เน่งท่องหม่ำเน่งท่องหม่ำ
เหม่งชงหนักไอ้ที่เป็นคนจริงเนี่ยเหม่งชงเหม่งมั้ง
ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบพวกเรานะ
ชอบคลิปนี้ด้วย
และชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยรับรองว่าได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ